สวัสดีนักเรียนต่อไปนี้ก็จะเฉลยข้อที่สามเนาะสถิติต่อ บอกว่ากำหนดให้ y เป็นรายได้ของพนักงานหน่วยเป็นหมื่นบาทเนาะ x เป็นจำนวนปีที่พนักงาน ใช้ในการศึกษาระดับอุดมศึกษาสรุปง่ายๆว่า y คือรายได้ต่อเดือน หน่วยเป็นหมื่นบาท x เป็นจำนวนปี x คือจำนวนปีพนักงาน x และ y สัมพันธ์กัน y เท่ากับ สอง x บวกหนึ่งเมื่อ i เท่ากับหนึ่ง สอง สามไปเรื่อยๆสำนัก ถ้าพนักงานสี่คนที่มีรายได้ต่อเดือนเป็น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น เก้าหมื่น และ A หมื่น A ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของพนักงานที่ ค่าเฉลี่ย x bar แสดงว่านี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มตัวอย่างแล้วเพราะใช้ x bar ศึกษาระดับอุดมศึกษาเท่ากับสี่ x bar เท่ากับสี่ แล้วความแปรปรวนของรายได้ต่อเดือนเท่ากับเท่าใดนี่เป็นข้อสอบโอเน็ตปีห้าเก้าเนาะ ความแปรปรวนก่อนอื่นต้องมาดูสูตรการแปรปรวนก่อน สูตรก็ s กำลังสองเท่าซิกมา y ลบ y bar กำลังสองส่วน n ลบหนึ่งใช้สูตรนี้นะความแปรปรวน เป็นกลุ่มตัวอย่างเราใช้ n ลบหนึ่งเพราะว่า x bar เนี่ยเป็นเกี่ยวเรื่องกลุ่มตัวอย่างแต่เขาหาความแปรปรวนของรายได้ ก็ความแปรปรวนของตัวพวกตัว y เพราะฉะนั้นก็ต้องหา x bar สี่กลุ่มตัวอย่างสัมพันธ์กัน y เท่ากับ สอง x บวก i สอง x บวกหนึ่ง ฉะนั้น y bar ค่าเฉลี่ยของ y ก็เท่ากับ สอง x bar บวกด้วยหนึ่งนั่นเองเอา x bar ไปแทนตรง xi นี่ ก็เป็นสองคูณสี่บวกหนึ่งใช่ไหม เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเก้าแสดงว่า y bar y bar มีค่าเท่ากับเก้า y bar คือเก้า ทีนี้เราหันมาดูรายได้ที่โจทย์ที่บอก นะ รายได้โจทย์ที่โจทย์เขาบอกไว้เท่าไหร่ รายได้ต่อเดือน รายได้ต่อเดือนนะ เป็นห้าเจ็ดเก้า A ก็คือ y เนี่ยค่า y ห้าเจ็ดเก้า A หมื่นหมื่นบาทรายได้นะ ฉะนั้นค่าเฉลี่ยของรายได้ก็คือ y bar ห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวก a ส่วนสี่เท่ากับเก้าใช่ไหม y bar เท่ากับเก้ามาแทนตกลง คูณไขว้ไปเก้า สี่ สามสิบหก ยี่สิบเอ็ดบวก a a เท่ากับสามสิบหกลบด้วยยี่สิบเอ็ด a เท่ากับสิบห้าแล้วก็รู้แล้ว a นี่แทนด้วยสิบห้า จะได้ว่า y ที่ถูกต้องก็คือห้าหมื่น เจ็ดหมื่น เก้าหมื่น สิบห้าหมื่น n เท่ากับสี่จำนวนโจทย์ถามอะไร โจทย์หาความแปรปรวนความแปรปรวนก็คือต้องจำจำสูตรได้เนาะ s กำลังสองเท่ากับซิกมา y ลบ y bar กำลังสองส่วน n ลบหนึ่ง n ลบหนึ่ง นะ s กำลังสองปกติเราเคยเจอซิกมา x ลบ x bar กำลังสองส่วน n ลบหนึ่งนี่เป็น y ก็ต้องเป็น y ลบ y bar กำลังสอง n ลบหนึ่ง ก็มาใส่ใช่ไหม ค่าเฉลี่ยของ y คือเก้า y bar คือเก้า ก็เป็นห้าลบเก้ากำลังสองบวกเจ็ดลบเก้ากำลังสองบวกเก้าลบ เก้ากำลังสอง นะ บวกด้วย a คือสิบห้าก็เป็นสิบห้าลบเก้ากำลังสอง ทำออกมาได้เท่านี้นะ อันนี้ได้เท่าไหร่ ลบสี่กำลังสองเป็นสิบหก ลบสองกำลังสองเป็นสี่เก้าลบเก้าเป็นศูนย์กำลังสองได้ศูนย์ สิบห้าลบเก้าเหลือหก หกกำลังสองเป็นสามสิบหกส่วนสามออกมาเป็น ห้าหกส่วนสามเท่ากับสิบแปดจุดหกเจ็ด ก็คือค่าของความแปรปรวน ค่าของความแปรปรวนนั่นเองเนาะ